รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันก็ชอบจะเมา เธอก็ชอบจะกัดจิกสะบัด กัดกระจาย
ช่วงจิก สนับสนุนโดย Laser Premium Clinic Call Center โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สามศูนย์ หก หก เจ็ด เจ็ด ดับเบิลยู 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 ดอท เลเซอร์พรีเมียมคลินิก ดอท คอม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แมน
สวัสดีครับฮาน่าครับ
อื ม
สวัสดีวันจันทร์อาทิตย์นี้เรายังคงเป็นสีฟ้าอยู่ฮะ
ค่ะ
ถึงวันศุกร์เลย ถึงวันพรุ่งนี้เลย
จ้ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าวันแม่
อืม
วันแม่สัปดาห์วันแม่ก็ใส่สีฟ้าเพื่อ ร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ
ค่ะ
แมนธนรัตน์กิตยาการครับ มาพร้อมกับคู่หูของผมครับฮาน่าสปันนากล้าหาญพร้อมแล้ววันนี้ครับที่นี่ GreenonTV Energy for Life เค พี พี Cable ที วี ช่อง สองครับ
สอง
อยู่กับรายการจิกสะบัดกัดกระเจิงกันนะครับ
ค่ะ
ช่วงแรกในช่วงจิกนี้หรือว่าคลิป Battle นี้ได้รับการสนับสนุนจาก
อืม
Laser Premium Clinic นะครับ
ค่ะ
หลายคนมีความสงสัยว่าเอ๊ะบางคนบีบสิวเยอะๆ ตอนเป็นวัยรุ่นตอนเป็นหนุ่มสาว
อืม
พอโตขึ้นมาปุ๊บหน้าก็เป็นลงเป็นรู
เออเนาะ
เป็นรูน่ากลัวมาก เป็นรอยแบบเป็นขรุขระเยอะมาก
ใช่ใช่ อืม
คราวนี้หลายคนก็แบบเฮ้ยจะทำยังไงให้มันหายไปหลุมสิวรอยสิวรูขุมขนบางคนกว้างมาก
ค่ะ
จะทำยังไงดีนะครับมันไม่เกี่ยวกับหน้าผากกว้าง
อืม <laughs> กำลังจะถามเลย
เป็นรูขุม รูขุมขนกว้าง ฉันเห็นในตาแกแล้วฉันรู้สึกว่าแกมีคำถาม
<laughs> อยากถามจังเลยอ่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือจะทำยังไงดี
อืม อืม
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่หัวทิพย์เป็นรูปทองเป็นหัวทิพย์ทองคำลงไปเป็นรูปพีระมิดตามหลุมสิวหลุมคูขนขน้ต่างๆนี่คือ
โอ ค่ะ
e-Matrix Gold ที่มาจาก Laser Premium Clinic เจ้าแรกแห่งแรกในภาคใต้
อืม
และคุณหมอเชี่ยวชาญและเก่งกาจการใช้เลเซอร์ชนิดนี้มาก เขาจะผลักสารที่เราเรียกว่า Growth Factor ช่วยฟื้นฟูสร้างเซลล์ผิวใหม่ทำแค่สัปดาห์เดียว
อืม
คุณจะรู้สึกว่าผิวเรียบขึ้นเนียนขึ้นหน้าจะเรียวขึ้นกระชับมากขึ้นด้วย
ค่ะ อื ม อืม
ไปกันครับ Laser Premium Clinic อยู่เยื้องๆกับ Lotus ทะแยงทะแยงไปอย่างนี้เลย
อืม
ฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
นะครับ เข้าไปด้านในโครงการฮะ คุณจะเจอกับเราหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับ
อืม
ตึ้งดึง ศูนย์ แปด เจ็ด สามศูนย์ หก หก เจ็ด เจ็ด หมายเลขนี้เลยนะครับ
นั่นเอง ค่ะ
วันนี้ยังเป็นควันหลงเกี่ยวกับเรื่องของแม่อยู่ฮะ
ค่ะ
เรารักแม่ แต่มันเหมือนบางทีวัยรุ่นกับแม่เนี่ยเป็นเรื่องที่เข้ากันยากมาก
อืม ใช่
พ่อไม่เข้าใจตุ้ม
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
แม่ไม่เข้าใจตุ้มอะไรแบบนี้ นะฮะ
<laughs>
คือเป็นกลุ่มที่ใช้ชื่อว่า The Wake Up Production ฮะ ผลิตหนังสั้นออกมาสะท้อนความเป็นจริงแบบตรงๆ ทื่อๆชัดๆ
อืม
ไม่อ้อมไม่ค้อม บางอย่างต้องขออนุญาตดูดเสียงออกไป
ค่ะ
เพราะว่าบางทีมันตรงเกิน ไปดูกันฮะ
อืม ไปค่ะ อืม
เออเห็นไหม เป็นหนังที่ สื่อออกมาได้ได้
อืมได้ดำทะมึนมาก
ได้ดำแบบแบบ เข้าเข้าใจเลยความเป็นครอบครัวในมุมมืดของบางครอบครัว
<laughs> เนาะเนาะอ๋อ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นหนังสั้นจริงๆฮะ
<laughs> แล้วเขาบอกหนังสั้นไง
ใช่ สั้นมากทีเดียวฮะ
เห็นไหมไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยล่ะ
ใช่ฮะ หนังเรื่องนี้เอามาแล้วนะครับ
มาแล้ว
ไปดูกันครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
แปลกนะที่ เรากล้าที่จะทำอะไรบ้าๆหลุดโลกโดยที่ไม่ไม่ไม่สนใคร คิดว่าตัวเองเท่อะไรประมาณนั้น เรากล้าที่ยกเหล้าหมดแก้ว กล้าที่จะให้คนอื่นมาทำให้เราเจ็บปวด ทั้งที่ มีคนบางคนพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เราเจ็บ เรากล้าที่จะนอกใจแฟน กล้าที่จะลองอะไรที่รู้ว่าแม่งไม่ดี กล้าที่จะ นั่งเดตัสเท่ๆที่แม่งทำไม่ได้หรอกเออตั้งไปทำไมไม่รู้ กล้าที่จะบอกรักรูปภาพในกรอบ มึงบ้าเปล่า มันใช่เรื่องปะวะ ความกล้าที่มันทำไป ตุ๊ดชิบหาย
เนี่ยเนี่ยหนังสั้นมาสุดท้ายแม่เสียงอ่ะ
เข้าใจและ อืมเห็นไหมกล้าอย่างอื่นนะกล้ามากมายแต่จะมากล้าบอกรักแม่คือวันที่แม่ไปแล้ว
กล้าหน้ากล้ามากมาย เออเออนะ
ประมาณนั้นเองอ่า
ก็ก็ออกดิบดิบดีอันนี้คือแบบหนังสั้น
อืมเข้าใจดีนะ
หนังสั้นของแนวแนวมันมันออกแนวแนวนี้
อืม
เนี่ยหนังสั้นเกิดจากกลุ่มแบบนี้แหละคืออย่างนี้แหละ
ก็ตรงๆดีเข้าใจง่าย
ใช่ใช่ใช่
อืมนั่นเองนะคะส่วนของฮาน่าเนี่ยเป็นคลิปจากโฆษณาโค้กนะคะที่นำเน็ตไอดอลเนี่ยมาพูดคุยเกี่ยวกับรูปถ่ายของตัวเองค่ะแล้วทีนี้เนี่ยแต่บางครั้งรูปที่เราชอบที่สุดเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ในความทรงจำความทรงจำของเราเลยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรไปชมกันค่ะ
นะฮะ ยังเข้าใจที่มันพูดไหม
สวัสดีครับไทม์นิธิวิทย์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมีนสรันทรคล้ายอุดมค่ะ
ไม่ได้เรียกตัวเองว่าแบบเป็นเน็ตไอดอลเต็มตัวอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยเน็ตไอดอลรู้สึกมันไม่เข้ากับเราไงก็ไม่รู้อะ
เวลาอัพรูปใช่ไหมครับ อัพรูปหนึ่งวันเต็มที่ของผมไม่เกินห้ารูป
อาจจะมีแบบบางวันที่แบบเอ้ยไปทำงานแล้วมันต้องแบบต้องลงรูปงานด้วยแล้วก็จะแบบเหมือนพยายามแบบหาแบบรูปที่ไม่ใช่งานอะมันลงทับ
ผมชอบการเที่ยวต่างประเทศนะ ยิ่งถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ไปคนเดียวผมอยากไปผม
นี่รูปนี้ชอบเพราะแบบไม่ค่อยได้แบบถ่ายรูปตัวเองตอนใส่แว่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วผมชอบ hang out พอสมควร
คือมินจะชอบรูปที่ตัวเองที่รู้สึกว่าแบบเหมือนเราเป็นแบบอยู่ใน moment ที่แบบไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายรูปแล้วมีคน snap ถ่ายเรามากกว่า
เป็นเซลฟี่เลยครับผมเป็นชิบูย่าผมก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนเป็น signature ที่เหมือนเป็นการเช็คอิน
ชอบมากเพราะว่า อันนี้จริงๆเป็นการวันนั้นจำได้ว่าทำงานเสร็จแล้วมันเป็นช่วงรอเรือที่จะรับกลับอะไรเงี้ยค่ะ
จะขึ้นเครื่องอยู่สนามบินแล้วก็ง่วงง่วงตอนเช้าก็เลยแบบนั่งอย่างเงี้ยครับแล้วก็รูปนี้ครับแล้วก็มียอดไลค์ประมาณเกือบ เจ็ดพัน
เราก็จะชอบกับมันทุกรูปอยู่แล้ว อุ้ย วายมาได้ไงอะ
รูปแม่ อันนี้คือ แม่
เอ้ย <laughs>
เออว่าไง
ทำไมแท็กรูปนั้นมาแท็กมาได้ไงอ่ะ
ก็ชอบไงลูกบอกว่าลูกไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวนี้เออวันนั้นเกิดมาถ่ายรูปกับแม่รู้สึกว่าเราไม่เคยถ่ายรูปด้วยกันนานแล้วนะตั้งแต่รูปเล็กๆแล้วถ่ายด้วยกันแล้วโตขึ้นก็ไม่ได้ถ่ายรู้สึกเห็นรูปนี้แล้วก็ดีใจ
โอ้ยน้อยใจเหรอ
ใช่น้อยใจ
มาทำไม
มาดูหนูไงลูก เป็นห่วง
ทำอยู่กรุงเทพคนเดียวครับนานๆทีจะได้กลับบ้านแค่ได้ยินเสียงเขาแล้วก็น้ำตาไหลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็รอลูกกลับมากินข้าวในบ้านพร้อมหน้าพร้อมตากัน แม่ก็ดีใจมากแล้ว ความสุขอันเนี้ยหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วลูก
นั่นไง ถึงว่าเมื่อวานเก้าอี้ไปไหนวะ หนูไปได้เลยใช่ไหมอะ
อื
เลิศนะ
มเหมือนบางทีแบบ
เนาะเนาะแบบว่า
ถ่ายรูปอะไรมากมายแต่ลืมไม่ค่อยมีเวลา
เราลื้นๆแค่นั้นแล้วก็แบบว่าเออเลิศ คอนเซปต์ดีคอนเซปต์ดี
<laughs> ดีดีดีเขาถึงบอกบางทีของใกล้ตัวอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญหรือเปล่าก็ถ่ายรูปกับแม่บ้างอืมอะไรอย่างนั้นไง
เออชอบไปชอบรูปนู้นแล้วเออ โชคดีนะที่ฉันมีถ่ายรูปกับแม่ เธอล่ะ
<laughs> ไม่ค่อยมีอ่ะมีแต่ตอนเด็กๆหายหมดแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีเลย
ไม่คิดจะถ่ายไว้เหรอ
ฮาน่าไม่ชอบถ่ายแม่ก็ไม่ชอบถ่าย
ทำไมไม่ชอบไม่เก็บเอาไว้เอาไว้ดู
ไม่รู้เหมือนกันที่บ้านไม่รู้เป็นไงไม่ชอบถ่ายรูปกันเลยแต่ละคน
นี่ไงเป็นอย่างเป็นอย่างเงี้ยเยอะ เห็นไหมในคนเราจะเป็นอย่างนี้เยอะ
<laughs> แต่ก็อยู่ด้วยกันทุกวันแหละรักกันเหลือเกินเช้ามาก็ให้พรกันละ
<laughs>
<laughs>
อ้าวพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าสะบัดข่าวกันฮะ
บัด กัด กระจาย